สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ไลไลลานะคะ วันนี้เรื่องที่ออยจะมาแชร์ให้ฟังนะคะ ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวเนาะเป็นการขอทุน CSC ปี 2023 ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเป็นครั้งที่ 2 ของออยแล้วนะคะ คลิปแรกเลยถ้าใครติดตามช่องของออยมานะคะ ก็จะรู้ว่าออยเคยลงคลิปรีวิวประสบการณ์ขอทุน CSC ไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เมื่อปี 2018 ใครที่ยังไม่เคยฟังนะคะ ก็คลิกไปฟังที่คลิปนั้นกันได้นะคะ เพราะว่าคลิปนั้นเป็นคลิปรีวิวที่ละเอียดมากๆ ในเรื่องของเอกสาร หรือว่าขั้นตอน process หรือว่ามีการวิธีเตรียมตัวยังไงนะคะ ก็ใครที่อยากจะรู้เบื้องต้นนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยมีข้อมูลมาก่อนเลยออยก็แนะนำให้ไปดูคลิปนั้นก่อนนะคะ ในส่วนของคลิปนี้นะคะ ก็ออยจะมาเน้นที่ประสบการณ์ขอทุนปีที่ผ่านมานะคะ เพราะอะไร เพราะว่าออยตุ๊บนั่นเองนะคะทุกคน และในฐานะที่ออยเคยเป็นทั้งผู้ที่ได้รับทุนเมื่อปี 2018 และตุ๊บทุนเมื่อปี 2023 ที่ผ่านมานี้นะคะ ล่าสุดเลย ก็ทำให้ออยรู้สึกว่าออยได้รู้จักตัวทุนเนี้ยดีมากขึ้น จากตัวออยเองที่ได้ขอทุนกับมหาลัยโดยตรง ได้มีการแลกเปลี่ยนกับเหล่าซือ แล้วก็ได้พูดคุยกับเพื่อนทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาตินะคะ ที่ทั้งได้ทุนแล้วก็ไม่ได้ทุนนะคะ ก็ทำให้รู้สึกว่าออยเก็บรายละเอียดมาได้ค่อนข้างประมาณนึงนะคะ แล้วก็มี ความคิดเห็นบางอย่างที่รู้สึกว่าอยากจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆที่สนใจในตัวทุน CSC นี้นะคะ หรือว่ารอผลทุนอยู่ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแชร์กัน แล้วก็จริงๆแล้วคลิปนี้มันน่าจะคลอดเมื่อปี 2024 นะคะ ถ้าทุกคนได้ดูอยู่นะคะ ทำไมออยถึงเว้นว่างไป 1 ปีเนาะ ทำไมไม่ออกมาพูดตั้งแต่หลังจากที่รู้ผลทุนเลยเมื่อปี 2023 เพราะว่าช่วงเวลานั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับออยมากๆนะคะ เพราะว่าในแต่ละปีที่เราขอทุนอะมันต้องผ่านการเตรียมตัว แล้วก็มีการคิดมาอย่างดีแล้วนะคะ ในการตัดสินใจแต่ละครั้ง ซึ่งพอเราไม่ผ่านทุนไม่ได้รับทุนอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเฟลมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าไม่โอเค สภาพจิตใจในตอนนั้นก็เลยไม่พร้อมจริงๆนะคะ ที่จะออกมาแชร์ ตอนนี้ก็ผ่านมา 1 ปีแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า move on ไปได้ แล้วก็รู้สึกว่าถึงเวลาแล้วนะคะ ที่จะออกมาพูดให้ทุกคนได้ฟัง เป็นอีก checklist หนึ่งนะคะ ที่ต้องทำในปีนี้นะคะ ก็เลยคิดว่าโอเค ถึงเวลาแล้วนะคะ แล้วก็เชื่อว่าช่วงเวลานี้ในแต่ละปีนะคะ ช่วงประมาณสิ้นปีจนถึงต้นปีนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คนที่ขอทุน CSC จะต้องแบบใจเต้นตุ้มๆต่อมๆ แล้วก็มีความกระวนกระวายใจนอนไม่หลับเหมือนออยเมื่อปี 2018 กับปี 2023 ที่ผ่านมานะคะ ต้องมีความแบบจริงจังมากๆนะคะ ใครที่เข้ามาเก็บข้อมูลก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ก็ออยเคยขอมา 2 ครั้งนะคะ เมื่อปี 2018 กับปี 2023 นะคะ ปี 2018 ทุนที่ออยขอเองนะคะ คือมี 2 ทุนนั่นเองก็คือทุน CSC แต่ว่าเป็น Type A นะคะ ก็คือยื่นผ่านสถานทูตนะคะ แล้วก็ ทุนที่ 2 คือทุนเมืองก็คือทุนเมืองเซี่ยงไฮ้นั่นเองนะคะ และผลที่ออกมาก่อนนะคะ นั่นก็คือทุนเมืองก็คือออยได้รับทุนเมืองก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ตุบทุน CSC Type A ใช่ไหม แต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งก็คือออยรับทุนเมืองแล้วนั่นแหละ แต่ว่าพอเข้าไปเรียนเข้าไปมอบตัวแล้ว แล้วก็เปิดเทอมแล้วประมาณเดือน 9 นะคะ มหาลัยก็ ช่วยยื่นทุนตัวทุน CSC แต่ว่าเป็น Type B ให้นะคะ ในหมวดย่อยเขาก็คือซือโฉจือลู่นะคะ ซึ่งออยก็ได้รับทุนที่เป็นทุน CSC เต็มจำนวนนะคะ ของ Type B เลยที่มหาลัยยื่นให้เนาะ ก็เลยสุดท้ายในปี 2018 ก็ได้ทุน CSC Type B นะคะ จากมหาลัยนั่นเองค่ะ ส่วนปี 2023 เป็นทุนป.โทแล้ว ก็ยื่นกับมหาลัยเดิมเลยนะคะ ก็คือ CSC 上海中医药大学แล้วก็ ในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ย ปี 2023 ไม่ได้ขอผ่านสถานทูตแล้ว ก็คือยื่นตรงกับมหาลัย แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยตอนหลังเนี่ยพอตุบทุน CSC ไปแล้วเนี่ยมหาลัยก็offer ทุนมาให้ 2 ทุนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวออยจะไปพูดถึงใน detail ถัดไปนะคะ ทุน CSC กับทุนเมืองคืออะไรนะคะสำหรับใครที่มีข้อมูลในส่วนนี้อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถข้าม topic นี้ไปได้เลยนะ ทุน CSC นะคะ ชื่อเต็มของเขานะคะ นั่นก็คือ中国政府奖学金นะคะ เป็นทุนที่ให้เปล่าจากทางรัฐบาลจีนนะคะ ก็คือไม่ได้มีเงื่อนไขว่าเราจะต้องใช้ทุนคืนใด ๆนะคะ ปัจจัยหลักๆเนี่ยคิดว่าที่เขาให้ทุนนะคะ ก็คือเขาอยากจะให้กับต่างชาติ พอเราเรียนจบแล้วกลับบ้านเกิดไปไปเผยแพร่วัฒนธรรมภาษาให้กับบ้านตัวเองเนาะหลักๆนะคะ ทุน CSC นะคะ ก็จะแบ่งเป็น 2 ประเภทนะคะ คือประเภท A กับประเภท B นะคะ Type A เนี่ยก็จะเป็นการขอตรงกับ สถานทูตในประเทศตัวเองนะคะ เช่น เราเป็นคนไทยเราก็ต้องขอกับสถานทูตไทยนะคะ ส่วน Type B นะคะ เราไม่ต้องขอผ่านสถานทูต แต่ว่าจะเป็นการขอผ่านมหาลัยโดยตรงนะคะ มหาลัยเนี่ยก็จะช่วยยื่นเอกสารของเราไปให้กับทางรัฐบาลจีนในการอนุมัติการให้ทุนของเรานะคะ ซึ่งถ้าให้ออยแนะนำนะคะ จากประสบการณ์ที่ออยขอทุนเมื่อปี 2018 ที่เล่าไปนะคะ ก็การขอทุนกับ Type A เนี่ย โดยการผ่านสถานทูตประเทศไทยเนี่ยเป็นอะไรที่ได้ยากมากๆนะคะ ถ้าใครจะขอทุนนะคะ ออยก็แนะนำไปขอทุน B นะคะ ก็คือเป็นการติดต่อกับมหาลัยนะคะ ยื่นผ่านมหาลัยนะคะ อันนี้ก็จะง่ายกว่า เพราะว่าส่วนมากในปัจจุบันเนี้ยในเว็บไซต์ของมหาลัยก็จะมีรายละเอียดในเรื่องของเอกสาร process ต่างๆนะคะ ครบถ้วนอยู่แล้วนะคะ หรือว่าถ้าตกหล่นอันไหนไป หรือว่าเราสงสัยอะไรเนี่ย ก็ให้ติดต่อผ่านทางมหาลัยโดยตรงเนาะ เพราะว่าบางทีแต่ละมหาลัยเนี่ยเขาก็อาจจะมีcondition ที่ไม่เหมือนกันนะคะ หรือว่ามี process ที่แตกต่างกันออกไป มหาลัยอ่ะในแต่ละปีเขาก็จะได้โควต้ามาจากรัฐบาลจีนอยู่แล้วนะคะ ว่าแต่ละปีเนี่ยรัฐบาลอ่ะให้มหาลัยแต่ละมหาลัยอ่ะกี่โควต้านะคะ อย่างปี 2023 ที่ผ่านมานะคะ มหาลัยออยเราซื้อบอกว่าได้มา 40 ที่นั่งนะคะ มีทุนย่อยของมหาลัยปิกนะ หมายถึง CSC Type B เนี่ยก็จะมีย่อยไปอีก มีแบบเกาสุยผิงเจียงสุยจีน มีซือโฉจื้อลู่นะคะ ซึ่งไอทุนย่อยอันเนี้ยเราจะไม่สามารถเลือกได้นะคะ ก็คือเราทำได้แค่ยื่น Type B ไปในระบบนะคะ แล้วก็มหาลัยจะไปแบบเกลี่ยเองเนาะว่าเขาจะเอาเด็กคนไหนไปลง type ไหนอะไรเงี้ย ก็ให้มันตรงตามกับเงื่อนไขของทุนย่อยนั้นๆไปอีกนะคะ ซึ่งเดี๋ยวออยจะไปพูดถึงในหัวข้อถัดไปด้วยนะคะ ในส่วนนี้ ทุนเมืองนะคะ ก็คือตามชื่อเลยเนาะ ก็คือ อันนี้ไม่เกี่ยวกับ CSC นะ CSC กับทุนเมืองคือคนละทุนกันนะคะ ทุนเมืองเป็นอีกประเภททุนหนึ่ง ซึ่งเป็นรัฐบาลในเขตของเมืองนั้นๆนะคะ อย่างเช่นถ้าออยจะเรียนที่上海中医药大学อยู่ที่เซี่ยงไฮ้ ออยก็สามารถขอทุนกับทุนเมืองเนี้ยได้ ก็คือขอผ่าน上海市奖学金นะคะ เราสามารถขอได้พร้อมกันทั้ง CSC และทุนเมือง ใครสนใจเมืองไหนก็ให้ไปหาข้อมูลของเมืองนั้นๆนะคะ ในการยื่นเอกสารต่างๆนะคะ ซึ่งหลักๆแล้วก็จะคล้ายๆกันทุกเมืองอยู่แล้วในส่วนของเอกสารเนาะ แค่ต่างอาจจะต่างระบบต่างเมืองกันออกไปนะคะ ทั้งหมดที่ว่ามานี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง CSC หรือว่าจะเป็นทุนเมืองนะคะ เราก็สามารถยื่นเอกสารต่างๆ ผ่านทางออนไลน์ได้เหมือนกันเลยนะคะ ในป.โทเนี้ยมันจะมี process ที่แตกต่างจากตอนป.ตรีนะคะ เช่น 1. เราจะต้องมีเต่าชื่อก่อน ถ้าเราไม่มีเต่าชื่อเนี่ย เราจะไม่สามารถเรียนป.โท หมายถึงว่ายื่นทุนได้นะคะ แต่จริงๆแล้วถามว่ามันยุ่งยากไหม มันยุ่งยากเพราะว่าอย่างปีที่ผ่านมาคือโควิดประมาณ2ปีกว่าๆทำให้ออยไม่ได้กลับไปที่มหาลัยใช่ปะออยก็จะไม่ได้รู้จักกับอาจารย์ที่มหาลัยอะทุกคน ซึ่งออยเชื่อว่าการที่เราตามหาอาจารย์ของตัวเองเจออะมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ เพราะว่าเราจะต้องใช้เวลา 3 ปีในการเรียนป.โทไปกับอาจารย์ท่านนั้น ถ้าไม่ใช่อาจารย์ที่เราแบบชอบจริงๆเนี้ย มันก็อาจจะเป็นปัญหาได้ในภายหลังด้วยนะคะ จากประสบการณ์ที่ออยเคยมีเต่าซือตอนสมัยแบบเรียนที่เซี่ยงเหมือนอะคืออันนั้นออยโชคดีมากๆ แล้วออยก็รู้สึกว่าออยเจออาจารย์ของตัวเองนะคะ การที่เราเจออาจารย์ของตัวเอง หมายความว่าเราสามารถ เป็นตัวของตัวเองได้ สบายใจในการที่จะพูดคุยหรือว่าถามคำถามอาจารย์ เรามองอาจารย์เป็นโอเซียง เราอยากจะ จบไปแล้วเก่งเหมือนอาจารย์ แต่ละมหาลัยก็น่าจะคล้ายๆกันนะคะ มหาลัยของออยในการหาเต่าซื้อเนาะ เขาจะมีเป็นเพจ เป็นแบบในเว็บไซต์เลย แล้วก็มี list อาจารย์มาให้เลยว่า อาจารย์แต่ละคนอะแบบว่าอยู่แผนกไหนอะไรยังไง คือถ้าเราสนใจเรียนในแผนกไหน เราก็ไปหาอาจารย์ในแผนกนั้นๆ พอเราได้อีเมลเขามา เราก็ค่อยส่งอีเมลไปหาเขานะคะ แต่จะบอกว่าการส่งอีเมลเป็นอะไรที่ เป็นอะไรที่ไม่ค่อย work เลยอะทุกคนนอกจากว่าเราจะมี WeChat ของเราซื้อหรือว่าเรารู้จักเป็นการส่วนตัวแบบเราไปหาเขาถึง โรงพยาบาลได้เลยหรือว่ามหาลัยได้เลยอะไรเงี้ยอันนั้นก็จะเป็นข้อดีกว่าที่อาจารย์จะตอบรับเรานะคะจริงๆถ้าเกิดว่าไม่มีอาจารย์อีกท่านหนึ่งแนะนำต่อให้ออยออยก็อาจจะไม่เจอเต่าซื้อก็ได้นะคะฉะนั้นนะคะออยก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนน่ะติดต่อเต่าซื้อไปตั้งแต่เนิ่นๆเลยเพราะว่าพอไปเตรียมตัวตอนหลังๆอาจารย์ส่วนมากจะรับเด็กไปแล้วเขาก็จะไม่สามารถรับเด็กเพิ่มแล้วต่อให้เขาสนใจเราขนาดไหนแต่ว่า มันเกินโควต้าเขาแล้ว ในส่วนของเอกสารนะคะจริงๆอ่ะมันไม่ได้แตกต่างไปจากตอนปี 2018 มากนักนะคะจริงๆแล้วออยว่าทุกคนอาจจะมีข้อมูลในส่วนนี้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าออยจะมาเน้นถึงข้อที่มันต่างกันนะคะนั่นก็คือในส่วนของป.โทนะคะถ้าเกิดใครขอเป็นป.ตรีอาจจะข้ามเนื้อหาส่วนนี้ไปได้เลยนะคะในส่วนของทุยเจียนซินเนาะที่จะต้องมีอาจารย์ที่เป็นแบบรองศาสตราจารย์หรือว่าศาสตราจารย์ขึ้นไปรองรับ2คนนะคะจริงๆในส่วนนี้ไม่ได้แตกต่างจากตอนปี 2018 มากนักตอนที่ออยไปขอให้อาจารย์2ท่านน่ะช่วยออกทุยเจนซินให้ออยอ่ะอาจารย์เขาก็จะพิมพ์มาเป็นแบบเป็นฟอร์มของเขาปกติพิมพ์ใน Word แล้วก็เซ็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วมหาลัยของออยเขามีฟอร์มอยู่แล้วก็ต้องใช้ฟอร์มของมหาลัยนะคะให้ไปดูในเว็บหรือว่าสอบถามกับมหาลัยดีว่าเอ้ยเขามีฟอร์มเฉพาะไหมถ้ามีฟอร์มเฉพาะก็ต้องใช้ฟอร์มของเขาจะได้ไม่ต้องเป็นการแบบเสียเวลาอาจารย์ที่ออกเอกสารให้เราด้วยนะคะก็เกรงใจเขาก็เสียเวลาทั้งเขาทั้งเราเนาะอันนี้ก็ศึกษาให้ดีนะคะเอกสารที่เป็นอู่ฟานจุยจีลู่เจิ้งหมิงนะคะที่เราจะต้องไปขอกับสถานีตำรวจให้ออกใบรับรองว่าเราไม่มีข้อมูลอาชญากรรมอะไรใช่ไหมมหาลัยมีฟอร์มให้นะคะก็เราก็แค่เซ็นแล้วก็อัปโหลดในเว็บปกติได้เลยอันนี้ก็ไม่ต้องไปทำก็ได้นะคะผลสอบ HSK จริงๆแล้วถ้าเราเรียนจบป.ตรีที่จีนแล้วเราเรียนอยู่มหาลัยเดิมอะจริงๆในส่วนของผลสอบ HSK แทบจะไม่มีผลอะไรเลยคือออยยื่นผลสอบ HSK ของเมื่อปีนู้นคือจริงๆมันก็หมดอายุไปแล้วแหละแต่ว่าก็แค่ยื่นไปในระบบเฉยๆนะคะตอนแรกออยก็คิดว่าเฮ้ยหรือว่าที่ออยไม่ได้ทุนมันเป็นเพราะว่าผลสอบมันหมดอายุหรือเปล่าแบบทางปักกิ่งเขาก็เลยแบบ reject เราอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่นะคะคือเพื่อนที่ได้ทุนเขาก็อัปโหลด ตัวผลสอบ HSK ที่หมดอายุไปแล้วด้วยจริงๆก็คุยกันว่าไม่ได้สำคัญอะไรมหาลัยก็บอกว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรเพราะว่า เรายังไงเราก็ได้ภาษาจีนอยู่แล้วไม่ได้เป็นปัญหาในการเรียนป.โท ช่วงระยะเวลาประกาศผลนะคะ ส่วนมากเนี่ยก็จะเริ่มประกาศผลตั้งแต่เดือน 6 นะคะ ไปจนถึงของออยนะ เคสออยนานสุดเลยก็คือเดือน 9 นะคะ เดือนกันยา จริงๆ เดือน 7 เดือน 8 ก็ยังมีความหวังอยู่เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวออยจะมาไล่เรียงไทม์ไลน์ให้ทุกคนฟังอีกครั้งในปี 2023 ที่ผ่านมานี้นะคะ ก็ประมาณช่วงปี 2022 เดือน 12 ออยก็อัปโหลดเอกสารทุกอย่างเข้าไปในระบบ CSC นะคะ Type B นะ ก็ยื่นเอกสารครบถ้วนนะคะ ผลตรวจร่างกายต่างๆ ก็เตรียมตัวกันตั้งแต่เดือน 10 เดือน 11 เลยนะคะ ต่อไปนะคะม.ก็เรียกสัมภาษณ์กับเต่าซื้อเรา แล้วก็มีอาจารย์อีก 2 ท่านเนาะ ช่วงเวลาสัมภาษณ์ของออยอยู่ที่ประมาณเดือนกุมภานะคะ หลังจากสัมภาษณ์ไปแล้วไม่กี่วันนะคะ ออยก็รู้คะแนน แต่ว่ารู้คะแนนในที่นี้ก็คือเขาไม่ได้ประกาศคะแนนแบบเป็น Official นะทุกคน เพื่อนของออยอ่ะเป็นคนกรอกคะแนนให้ทุกคนอ่ะเรารู้จักกันอะไรเงี้ยเขาก็เลยมาเล่าให้ฟัง คือเขาเรียนป.โทอยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่คนที่มาขอทุนพร้อมกันเนาะ เพื่อนออยก็ มาบอกคะแนนให้ว่าเฮ้ยออยคะแนนเยอะที่สุดนะ ก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะคะ การที่เรามีคะแนนเยอะที่สุดเนี่ยมันก็เป็นผลดีที่ว่ามันจะมีผลกับทุนมากๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราผ่าน มหาลัยเลือกเรา มันก็เปอร์เซ็นต์สูงมากๆที่เราจะได้รับทุนนะคะ ก็พอผ่านไปได้สัก 2 อาทิตย์หลังจากที่เราสัมภาษณ์ไปไม่เกิน 2 อาทิตย์นะคะ ผลก็ออกมาเป็นแบบไม่ได้ประกาศเป็น Official เหมือนเดิม แต่ว่าอาจารย์เขาจะส่งเป็นใบตอบรับเป็นแบบ pre-admission มาให้อะ แต่ละคนแบบส่งแบบ private ส่งทั้งทางอีเมลหรือว่าส่ง WeChat นะคะ ให้เราเอาเอกสารส่วนนี้ไปยื่นในระบบ CSC นะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่เหมือนแบบ เฮ้ย มหาลัยรับรองแล้วว่าจะรับเด็กคนนี้นะ พออัปเดตไปในระบบแล้วอย่างเงี้ย ก็จะเป็นการ complete แล้วก็ส่งไปให้ทางปักกิ่งทางรัฐบาลจีนอนุมัติทุนให้เราอีกทีนึงนะคะ ในไทย CSC ที่เราพูดคุยกันก็ดีที่ว่าไปเก็บข้อมูลมา เขาก็บอกว่าคนที่ผ่านสัมภาษณ์จากทางมหาลัยแล้ว มีเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากๆแบบว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยที่จะได้ทุน ออยก็รู้สึกแล้วว่าเฮ้ย เรามีโอกาสสูงมากๆ แล้วก็มีเพื่อนที่สัมภาษณ์นะคะ แล้วก็ไม่ได้เอกสารหลายคนมากก็คือ เยอะอะน่าจะประมาณ 20 กว่าคนนะคะ ที่แบบว่าไม่ได้เอกสารในส่วนนี้ก็คือหมายถึงว่าเขา อาจจะคะแนนไม่ดีคะแนนไม่ถึงหรือว่าแบบไม่ได้รับเลือกให้เป็นแบบตัวเต็งในการขอทุนของ CSC Type B ของมหาลัยรอบแรกนะคะ อยากให้ทุกคนจำโมเมนต์นี้ให้ดีนะคะว่ามันจะมี 2 กลุ่มเนาะ1ก็คือผ่านการคัดเลือกรอบแรกจากมหาลัย 2 ที่ไม่ได้รับเอกสารตอบรับก็คือไม่ผ่านนะคะ และช่วงเวลาที่เราคอยก็มาถึงนะคะ ประมาณช่วงเดือน 6 มหาลัยก็ประกาศผลทุน CSC รอบแรกนะคะ รอบนี้ก็จะมีทั้ง A เลย B เลยนะคะ ซึ่งออยขอไป B เลยไปใช่ไหมคะ ปรากฏว่า ไม่มีชื่อออยอยู่ในนั้น แล้วก็ทักไปถามอาจารย์ว่า อ้าว ประกาศทุนแล้วเหรอคะทำไมถึง เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่มีเราอยู่ในนั้น อาจารย์ก็บอกว่า เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ทางปักกิ่งเขาอนุมัติมาให้แค่นี้ แล้วเราก็เลยถามต่อว่า แล้วจะมีประกาศรอบ2ไหม เพราะว่าบางคนก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีประกาศรอบ2 อาจารย์ก็บอกว่าคนที่ไม่มีชื่ออยู่ใน รอบแรกอันเนี้ยไม่มีรอบ2แล้ว ก็คือตุบกันทั้งหมด ต้องไปลุ้นผลทุนเกี่ยวกับทุนเมืองหรือว่าทุนมหาลัยแทน ถัดมาอีกสักประมาณวีคนึงทุกคนจำได้ไหมที่มันจะมีคนที่เขาไม่ผ่านสัมภาษณ์รอบแรกเพื่อนออยกลุ่มเนี้ยก็มาบอกว่าเฮ้ยอาจารย์ทักไปบอกเขาว่าก็คือส่งเหมือนตัว pre-admission ให้ แล้วก็ให้เขาไปอัปเดตในระบบ ก็คือแปลว่ามหาลัยเลือกที่จะรับ เด็กกลุ่มเนี้ยให้ไปส่งเอกสารในระบบ เพื่อที่อาจจะได้ทุนเป็นการขอทุนให้นั่นแหละ ก็เลยมาคุยกันกับคนที่ผ่าน 3 รอบแรก แล้วก็งงว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะทำไมอาจารย์บอกว่าพวกเราตุบทั้งที่พวกเราแบบทำคะแนนได้ดี พวกเราผ่านอะไรเงี้ย แต่ว่าอาจารย์ช่วยส่งเอกสารให้กับนักเรียนที่ไม่ผ่านสัมภาษณ์ แล้วก็ยังแอบลุ้นอยู่ว่าเฮ้ยมันก็แค่อาจจะช่วยส่งให้แต่ไม่ได้แปลว่าได้หรือเปล่า เสร็จแล้วถัดมาก็คือเดือน 7 นะคะ ปรากฏว่าประกาศผลทุน CSC รอบที่ 2 แล้วก็ไม่มีรายชื่อของคนที่ผ่าน สัมภาษณ์รอบแรก แต่ คนที่ตกสัมภาษณ์รอบแรกอะทุกคนที่อาจารย์บอกว่าช่วยยื่นให้กลุ่มเนี้ย ก็คือได้ทุนกันทั้งชุดเลยนะคะ ในหมวดของซือโฉจือลู่คนที่ผ่านสัมภาษณ์รอบแรกอะก็เกิดคำถามไงว่าเฮ้ยฉัน ผ่านสัมภาษณ์ฉันคะแนนดี แต่ทำไมเพื่อนที่คะแนนไม่ดีกว่ากลับได้ทุนกันหมดเลย เกิดอะไรขึ้น เกณฑ์การตัดสินคืออะไรออยก็เลยถามว่าทำไมอาจารย์ถึงไม่ช่วยส่งชื่อคนที่แบบคะแนนดีอะแต่ว่าตกรอบแรกไปอะทำไมไม่ช่วยส่งซือโฉจือลู่ให้ได้ อาจารย์ก็บอกว่าเพราะว่าในระบบมันบล็อกไว้ มันไม่สามารถส่งชื่อคนที่ซ้ำกันไปได้แล้วอะสมมติว่าเราสมัคร CSC เลย มหาลัยเขาไปแบ่งเอาเองไงว่าเขาจะ เกลี่ยเด็กคนไหนไปอันไหน คือเขาเกลี่ยเด็กที่ผ่านสัมภาษณ์รอบแรกไปอยู่ในหมวดเกาสุยผิง แล้ว แต่ว่าปรากฏว่ามีคนที่ตกรอบเนี้ย แต่เขา ในความคิดของออยคือเขาทำไมเขาถึงไม่สามารถที่จะเอาเด็กกลุ่มเนี้ยไป เซินฉิงต่อใน type ของซือโฉจือลู่ให้ได้ อาจารย์บอกว่ามันทำไม่ได้เพราะชื่อมันซ้ำกัน เขาก็เลยต้องไปเอาชื่อของคนที่ตกสัมภาษณ์อะที่ไม่ได้ส่งไปในหมวดของเกาสุยผิงอะ ส่งยัดไปในระบบของซือโฉจือลู่พวกออยที่แบบว่าผ่านสัมภาษณ์รอบแรกก็มานั่งคุยกันแล้วแบบ มีอย่างนี้ด้วยหรอ คือแบบทุกคนก็เลยแบบ oh my god ก็คือ fail Fail กันหมดเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็พร้อมๆกันเวลาไล่เลี่ยกันในเดือน 7 เนี่ยแหละ มหาลัยก็ประกาศทุนนะคะ ที่เป็นทุนของมหาลัยกับทุนช่างไห่ชื่อเจียงสวยจินพร้อมๆกันนะคะ เขาก็เหมือนปลอบใจเนาะ ก็ให้ทุนของคนที่ตกรอบแรกอะให้ช่วยเหลือค่าเทอมปีละ 20,000 หยวน หรือว่าของออยที่ออยได้ก็คือจะเป็นฟรีค่าเทอมปีแรก แต่ว่าอีก 2 ปีหลังก็คือเราต้องจ่ายเอง ฟรีแค่นี้เลย ก็ไม่มีค่าอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ อ๋อลืมบอกแล้วออยก็ขอทุนช่างหายชื่อเจียงเสียจินไปด้วยนะคะ ขอไปแบบงั้นๆนะขอไปแบบแค่อยากรู้เฉยๆว่าแบบจะได้ไหมอะไรเงี้ย ก็คือไม่ได้นะคะ แต่จริงๆออยก็คือไม่ค่อยอยากจะได้ทุนตัวช่างหายซื่อเจียงเสียจินอยู่แล้วด้วยเนาะ ด้วยความที่ว่าทุนช่างหายซื่อเจียงเสียจินอะมันค่อนข้างกดดันเรื่องเกรดนะคะ คือถ้าเกรดเราไม่ถึงตามที่เขากำหนดอะมันก็มีโอกาสสูงมากที่เราจะหลุดทุน ซึ่งมีคนหลุดทุนเยอะมากๆนะคะ ออยก็เลยไม่ค่อยอยากได้ตัวทุนเมืองสักเท่าไหร่เนาะ ก็ตั้งใจไว้ว่าอยากได้ทุน CSC นะคะ แต่ก็ตุบ แต่เราก็ยังมีหวังนะ คนที่ตกรอบแรกไปก็ยังคิดว่าเฮ้ย บางทีทางปักกิ่งเขาอาจจะเอ็นดูพวกเราบ้าง เขาอาจจะเห็นใจคนกลุ่มนี้ อาจจะให้ทุนเหมือนตอนปี 2018 ไงที่แบบว่ากว่าออยจะรู้ผลทุนก็คือเดือน 9 เลย อาจจะยังมีหวังอยู่ก็ได้นะคะ ออยก็รอกันไปจนถึงเดือนสิงหา ก็ไม่มีวี่แววอะไรเลยว่าไม่มีอัปเดตอะไรเรื่องทุนเลย ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่น่าได้แล้วแหละอะไรเงี้ย ตอนนั้นออยก็เลยหางานนะคะ แล้วก็ได้งานพอดี สักพักหนึ่งผ่านไปเดือน 9 เดือนกันยานะคะ เป็นวันมอบตัวพอดีนะคะ อาจารย์ก็โทรมาหาออย ถามว่าออยอยู่ไหน ทำไมถึงไม่มามอบตัว ออยก็งงว่าแบบ อ้าว อาจารย์ไม่รู้หรอว่าเราไม่เรียนแล้วอะไรเงี้ย แล้วออยก็บอกไปว่า อ๋อ ไม่ได้เรียนแล้วค่ะ อาจารย์ถามว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย เป็นเพราะทุนหรอ ออยก็บอกว่าใช่ เพราะว่าไม่ได้ทุนอะไรเงี้ย เขาก็เลยบอกโอเคไม่เป็นไรนะ แล้วก็วางสายไป ตอนที่เขาโทรมามันเป็นช่วงบ่ายนะคะ บ่ายโมง แล้วก็เขาก็ทักมาหาออยอีกทีนึง ตอนประมาณ2ทุ่ม ประมาณช่วงค่ำๆนะคะ บอกว่าเฉิงหุยถ้ามหาลัยเสนอทุนเมืองให้เธออะ เธอจะกลับมาเรียนไหม ออยก็เลยงงว่าแบบ อ้าว แล้วตอนระยะเวลาที่ผ่านมาเดือน 6 7 8 ที่เราพยายามถามอาจารย์มาตลอดเกี่ยวกับเรื่องทุนว่าเราจะพอมีหวังในทุนเมืองบ้างไหม หรือเรามีอะไรแนะนำเราบ้างไหมอะไรเงี้ย อาจารย์แบบว่าไม่อัปเดตอะไรให้เราฟังเลย แต่ว่าอาจารย์อีกคนนึงนะ คืออาจารย์คนที่โทรมาหาออย คนที่คุยกับออยคนเนี้ย เป็นอาจารย์ที่เหมือนเป็นอาจารย์ประจำชั้นอะเป็นอาจารย์ประจำภาคเฉยๆที่เขาดูแลนักศึกษาป.โท แต่ว่าคนละชุดกันกับอาจารย์ที่ดูแลเรื่องทุนนะคะ ออยก็เลยบอกกับอาจารย์ท่านนั้นไปว่าขอบคุณมากนะคะ ที่แบบช่วย offer ทุนมาให้ แต่ว่าออยมาคิดดูแล้วอะก็คือแบบ ออยอยากได้ตัวทุน CSC มากกว่า มันค่อนข้างที่จะนานเกินไปอ่ะทุกคนมันเปิดเทอมแล้วอ่ะทุกคนเขาเตรียมตัวกันไปหมดแล้วเพิ่งจะมาบอกเราในวันสุดท้ายอ่ะก็มันก็สายไปด้วยนะคะ ก็เลยขอบคุณอาจารย์แล้วก็ปฏิเสธไปนะคะ มันยังมี dark side ที่หลังจากที่ออยได้ทุนตอนปี 1 ไปก็คือหลังจากปี 2018 แล้วพอออยได้มาคุยกับเพื่อนที่ได้ทุน CSC เหมือนกัน ก็ทำให้เราได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้นนะคะ เช่น ในกลุ่มบางประเทศมีการซื้อขายทุนเมือง ทุน CSC ทุนทุกอย่างเลยที่อยู่ในจีน ซื้อขายกันแบบเป็นปกติอะทุกคน สมมติว่าเราจ่ายไป 50,000 แต่เราได้ทุนเต็มจำนวนของ CSC มาอย่างเงี้ย มันก็คุ้มใช่ปะเอออันเนี้ยคือที่เพื่อนออยไม่ใช่ประเทศไทยนะคะ เป็นต่างชาตินะ แต่ขอไม่ระบุว่าประเทศอะไรนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ทุนนะคะ เขาสามารถที่จะซื้อผลสอบ HSK ได้ด้วย ก็ครบวงจรมากๆนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบหรอแบบว้าวมากๆเหมือนกัน มีเพื่อนบางคนบอกว่าที่เขาได้ทุนเพราะว่าพ่อเขาทำงานอยู่ในสถานทูตนั้นๆ ก็คือเขาขอทุนผ่านเป็น CSC Type A เงี้ย แต่ว่าไม่ใช่ประเทศไทยเหมือนกันนะคะ ใครรู้อะไรเพิ่มเติมก็ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าแบบทุกคน experience อะไรกันมาบ้าง มันมีความสับสนหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นจากที่ออยเล่าคือ มันเกิดความรู้สึกว่าเราทำดีกันมาตลอด แต่ว่าทำไมเราถึงตุบ มันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเลยกับ system แบบนี้อะไรเงี้ย เราไม่สามารถมาบอกทุกคนได้เลยอะว่าอะไรคือกฎเกณฑ์ที่ตายตัวของทุน CSC ส่วนตัวความคิดเห็นของออยนะ ออยคิดว่าในการแข่งขันน่ะมันควรที่จะมีกติกาที่ชัดเจน แล้วก็มีความโปร่งใสนะคะ คือถ้าเราตุบเราแพ้ เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามกติกา โอเค ทุกคนที่ได้ทุนน่ะเก่งกว่าเรากันทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ย เป็นไปตามกติกาล้วนๆเงี้ย เราแบบไม่ตะขิดตะขวงใจเลยนะ เราจะรู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาใหม่ มันตัดกำลังใจอะทุกคน มันเลยเกิด mindset ชุดความคิดที่แบบว่า เราจะตั้งใจไปทำไมวะ ในเมื่อสุดท้ายแล้วโลกมันก็ไม่ได้เข้าข้างเราอยู่ดีอะไรเงี้ย พอจนวันเนี้ยออยมาได้คิดอะออยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันในวันนั้นที่เราแบบรู้สึกโทษตัวเองหรือแบบว่ารู้สึกว่าเราเป็นคนโชคร้ายเหลือเกินอะไรเงี้ย จริงๆแล้วมันไม่ได้ผิดที่เราเลยนะทุกคน คือออยรู้สึกว่าหลักๆคนที่เขาเป็นคนตัดสินว่าจะเอานักเรียนคนไหน ให้ได้รับทุนอะมันไม่ใช่ CSC ไม่ได้มาจาก CSC 100% อะทุกคน ออยว่าประมาณ 8-90% อะคือ学校内定เองต่างหาก เขาเป็นคนเลือกเด็กเองต่างหาก ดูได้จากอะไรออยดูจากการที่เราซื้อ offer มาในตอนท้ายสุดอย่างเงี้ยเขาทำไมเขาถึงกล้า offer ทุนเมืองมาให้ทั้งที่ก่อนหน้านั้นออยพยายามถามเขามาตลอดแต่ว่าไม่มีอัปเดตอะไรเลย แต่พอสุดท้ายแล้วเราไม่ได้ไปมอบตัวแต่เขากลับ offer ว่าถ้าเราได้ทุนนี้เราจะไปเรียนไหมอย่างเงี้ยออยเลยรู้สึกว่า สุดท้ายแล้วมันคือมหาลัยประมาณ 8-90% ต่างหากที่เป็นคนตัดสินนะคะ ในส่วนของตัวรัฐบาลหรือว่าปักกิ่งที่เขาอ้างมาหรือว่าทาง CSC อะไรเงี้ยออยรู้สึกว่าเขาเป็นแค่ส่วนที่อนุมัติในเรื่องของเอกสารนะคือถ้ามหาลัยส่งรายชื่อไปแล้วอ่ะเขาก็มีหน้าที่แค่ approve กับตรวจสอบเอกสารให้มันถูกต้องแค่นั้นเอง อันนี้ในความคิดของออยนะ ในส่วนของ CSC Type B นะคะ คนที่กำลังขอทุนอยู่อาจจะถามอาจารย์ก็ได้ว่าอาจารย์คะแบบเป็นไปได้ไหมที่เราอาจจะไปเป็นทุนแบบ Type ซื่อโฉซื่อลู่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบจะมีเปอร์เซ็นต์มากกว่าที่จะได้ทุน ก็ลองเอาไปคุยกับอาจารย์ก็ได้ เอาออยเป็น case study คือออยจะบอกว่าออยเข้าใจความรู้สึกนี้ดีมากๆเลยนะ ทั้งคนที่ได้ทุนแล้วก็ไม่ได้ทุนนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าวิธีที่จะฮีลใจตัวเองเวลาที่เราผ่านความพ่ายแพ้หรือว่ารู้สึก fail มากๆในณตอนนั้นออยทำยังไงนะคะ สิ่งแรกเลยที่ออยชอบทำอันนี้ใช้ได้กับทุกอย่างเลยนะทุกคนไม่ว่าเราจะ fail ด้วยเรื่องอะไรสอบไม่ผ่านสอบตก ไม่ได้ทุน หรือว่าอกหักก็ดีนะคะ สิ่งแรกเลยที่ออยพยายามทำความเข้าใจก็คือ ยอมรับความจริงให้ได้ค่ะ ออยจะมีเพลงอยู่2เพลงที่ออยชอบฟังเวลาที่พบกับความผิดหวังนะคะ เพลงแรกนั่นก็คือ Live and Learn นะคะ ของพี่ Boyd Kosiyabong ที่เขาร้องว่าอะไรนะ ในวันที่ชีวิตเดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน คือเพลงนี้มันดีมากๆ ความหมายแทบจะทุกคำของเนื้อเพลงคือแบบมันตรงมากๆ แล้วมันก็แบบช่วยฮีลใจทำให้เราแบบเข้าใจแบบโลกมากขึ้นน่ะ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งทุกคนคือ ออยจำชื่อไม่ได้แต่ว่ามันร้องว่าแบบปล่อยมันให้ล้มบ้างก็ได้ ปล่อยมันให้แพ้บ้างก็ได้ ล้มก็แค่ต้องยืนใหม่ แพ้ก็แค่ต้องเข้าใจ เนี่ยเพลงเนี้ยออยจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวจะแปะเพลงไว้ให้ แต่คือจะบอกว่าให้ไปฟังนะคะ คือแบบ แม่งโคตรจะทัดใจอะจริงๆแบบมันเป็น พลังบวกมากๆในวันที่เราล้มเหลวนะคะ ทุกคนพอมันผ่านไป1ปีแล้วอะ การที่ออยได้กลับมา recap ช่วงชีวิตในตอนนั้นช่วงเวลานี้ของปีที่แล้ว จนถึงได้ทำคลิปนี้ออยอยากจะบอกว่าเอ้ยผลลัพธ์ของคนแพ้มันแปลว่าเราจะเป็น loser ตลอดเลยเหรอ คือออยไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าแค่เราล้มเหลวแค่หนึ่งครั้งอะแล้วการล้มเหลวเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพราะว่าเราแย่ด้วยอะทุกคนเราทำดีสุดๆแล้วอะเราทำดีทำเต็มที่แล้ว เราไม่มีอะไรให้ต้องเสียใจแล้วถ้ามันจะแค่ไม่ได้เพราะว่าดวงไม่ดีอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อะไรที่เราควรที่จะต้องไปเสียเวลา concern เลยอะโอเค เรามีเวลาให้เราได้เสียใจ เสียใจไปให้เต็มที่เลยเว้ยพอเสียใจไปเต็มที่แล้วเราจะกลับมา แล้วก็มาคิดว่าแล้วหลังจากนี้เราจะทำอะไรต่อไป ออยมีแผนอยู่แล้วว่าถ้าออยไม่ได้ทุนโอเค แล้วออยยังอยากเป็นหมออยู่ ออยจะทำอะไรบ้าง 1 2 3 4 ณ ตอนนี้ช่วงอายุนี้ก็คือ ออยต้องโฟกัสกับงาน เพราะว่าออยไม่สามารถที่จะแบบไปขอเงินพ่อแม่ใช้ได้แล้ว ออยไม่อยากเป็นแบบนั้น อยากที่จะพึ่งพาตัวเองให้ได้อะไรเงี้ย ออยก็เลยตัดสินใจหางานนะคะ ใครที่ fail จากทุนมาแล้วยังไม่รู้ว่าจะก้าวต่อไปยังไง หรือไม่รู้จะไปทำอะไรเคว้งคว้างอะไรเงี้ย ก็กลับมาโฟกัสที่ตัวเองดูว่าเราชอบอะไร ยังมีอะไรให้เราได้ทำต่ออีกไหม แล้วเราลองไปทำดูก่อนว่าเราชอบไหมตราบใดที่เรายังไม่หยุดพัฒนาตัวเอง ต่อให้เราจะล้มเหลวอีกสักกี่ครั้ง แต่เราจะยังเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน oh my god โหยไม่น่าเชื่อนะจะพูดอะไรดีๆแบบนี้ได้ ไม่ได้มีสคริปต์เลยนะเนี่ย อะไรที่ใช่อะทุกคนมันไม่ต้องพยายามเยอะเลยอะแต่อะไรที่ไม่ใช่อะบางทีเราพยายามแทบตายอะมันยังไม่เป็นของเราเลยออยอยากให้ทุกคนดูออยเป็น case study นะคะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วล้วนดีเสมอ ใน1ปีที่แล้วออยไม่ได้รับทุนใช่ไหมคะ ออยคิดว่าวันนั้นมันเป็นวันที่เลวร้ายของออยใช่ไหม แต่พอวันนี้ออยมาคิดอะถ้าวันนั้นออยได้รับทุน วันนี้ออยอาจจะไม่ได้มายืนอยู่ที่นี่ก็ได้ ออยอาจจะไม่ได้รับโอกาสที่ดีๆ ในการได้งานที่บริษัทดีๆ แล้วก็ได้มา เริ่มงานที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ประเทศในฝันของใครหลาย ๆ คนนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ออยด้วยนะคะ ก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้ดูเรื่อย ๆ นะคะ แล้วก็ใครที่มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ ออยอยากจะฟังความคิดเห็นของทุกคนมากสำหรับใครที่ขอทุนมาแล้ว หรือว่ามี experience กับ CSC ยังไงนะคะ เผื่อว่ามันจะยังเป็นประโยชน์กับน้องๆที่เขาขอทุนในปีต่อๆไปได้อีกนะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย